ตอนนี้อันนี้จะเป็น
อ๋อขนมครกญี่ปุ่น
ไทยก็กินได้กินได้หมด
อันนี้เป็น ไข่
แต่ละอย่างเอาเอี้ยนลองด้วยได้ครับเอาเอี้ยนมีสับปะรด
สวัสดีครับ puklak channel นะ puklak channel คลิปนี้นะครับนี่เลยนะพามาเจอนี่เลย โอปันยากินะครับนี่เลยมันคืออะไรเดี๋ยวเราเข้าไปดูกันนะครับ นี่นะโอ้โหตอนนี้กระแสแรงมากนะผมโอ้ยลูกค้ารุมล้อม เต็มหน้าร้านเลยนะครับ เดี๋ยวผมหาทางเข้าก่อนนะ นี่นะ เดี๋ยวนะตอนนี้แม่ค้ากำลังยุ่งอยู่นะฮะ สวัสดีครับ อันนี้เขาเรียกอะไรนะ
ปันยากิจ้ะ
โอปันยากิอ๋อตามชื่อป้ายร้านเลยใช่ไหม
ไข่ไก่ครับลูกหนึ่งไก่แม็กกี้กับไข่ครับ
อันนี้มีไส้อะไรบ้างครับเนี่ย
โอ้มี10 กว่าไส้อะค่ะเยอะ
มี10กว่าไส้เลย
กว่าไส้
นะฮะ แม่ค้าบอกไม่ถูก <laughs> อันนี้คือเผือก เดี๋ยวอันนี้ดู อันนี้อะไรนะถั่วแดงเผือกสังขยาอันนี้สังขยาไหม
ชาเขียวสังขยา
อันนี้ชาเขียวอันนี้สังขยาอันนู้น นมสดข้าวโพด ช็อกอันนี้ช็อกโกแลต อันนี้เป็น
ครีมคัสตาร์ด
อะไรนะ
ครีมคัสตาร์ด
คัสตาร์ดนะครับ นี่อันนี้ฝอยทองนะครับ ก็สำหรับคลิปนี้อาจจะมีเสียงดนตรีแทรกเข้ามา นิดหน่อยนะครับเดี๋ยวผมอาจจะต้องใส่เสียงแทรกเข้าไปนะครับเพื่อกันลิขสิทธิ์นะต้องขออภัยณที่นี้ด้วยนะครับ
ทำไมแย่เหรอ
นี่ วันนี้อากาศร้อนมากใช่ไหมป่วน เครื่องฮีท
ร้อนจริงร้อนนี่ผมเดินเนี่ยเท้าบางๆร้อนเลย
ร้อนมากวันนี้ เครื่องผมดับไป 2-3 รอบแล้ววันนี้
ครับ แฮมชีสสาม อยู่ใช่ป่ะ ของพี่อะไรนะพิซซ่า
อันนี้มันเป็นขนมญี่ปุ่นป่ะ ใช่ไหม ญี่ปุ่นหรือเกาหลี
ญี่ปุ่นค่ะ
ญี่ปุ่นนะครับ
สองจานหนึ่ง
Khanom Krok ญี่ปุ่น
อ๋อ ขนมครกญี่ปุ่น
ไทยก็กินได้กินได้หมด
อร่อยเลยนะสั่งได้เลยนะครับ
งงใช่ไหม
อันนี้เสร็จแล้วใช่ไหม
ใช่เดี๋ยวรอมัดขึ้น
อ๋อเดี๋ยวเราเอาขึ้นนะครับ
ไม่ทันเลย
นี่ขายยังไงเอ่ย
ชิ้นละ15 บาท
ชิ้นละ15 บาทกล่อง
ประกบแล้ว
อ๋อประกบแล้ว อ๋อประกบอย่างนี้แล้ว15 บาทนะครับนี่ให้ดูอย่างนี้ใกล้ๆนี่อย่างนี้คือชิ้นละ15 บาทนะครับ แล้วก็ไส้ตามที่ผมแจ้งไปเมื่อกี้มาเพียบเลยนะครับตอนนี้ก็ทำขึ้นไม่ทันด้วย
ข้าวโพดนะคะขอข้าวโพด
ข้าวโพด
เอาถั่วแดงข้าวโพดเหลืออันเดียวอะไร
แดงอันหนึ่งเนาะ เดี๋ยวรอฮาวายเอียนอันหนึ่งเนาะ ครับ
ชาเขียวกับข้าวโพด
ชาเขียวข้าวโพด ชาเขียวหนึ่งข้าวโพดหนึ่งเหรอ
ชาเขียวกับข้าวโพด
แค่นี้ใช่ไหม
นี่นะอันนี้ไม่มีโชว์ทำขึ้นไม่ทัน <laughs> ไม่ใช่อะไร ไม่มีโชว์นะทำขึ้นไม่ทันนะขายดีจัดเลยนะครับตอนนี้
อันนี้อะไร เอาใส่รวมมาเลย เอาเย็นหนึ่งอันนี้หนึ่ง เดี๋ยวก็แฮมชีสนะ อันนี้เอาเย็นหนึ่งนะ อันนี้หนึ่งเดี๋ยวรอ ได้แล้ว ครับ โอเค 60
เจ้าเก่าเจ้าเดิมพี่เจ้าเดิมเจ้าเดียวจ้ะพี่แวะมาดูก่อนเลยพี่จ๋า อร่อยหมดพี่อร่อยหมดเหลือแต่ไม่อร่อยจ้ะ
5 บาทไหมลูกค้า ถ้าผมไม่อยากให้เห็นเลยเดี๋ยวไว้ก่อน ครับขอบคุณครับ ชีสสาม เอาอีกอัน โอ้ ปั่นเลือกได้ครับ กลับนะพี่แล้วผม นี่อะไรแฮมธรรมดาฮะ
นี่นะมีถั่วแดงไส้นะมีถั่วแดงเผือกชาเขียวสังขยาใบเตยนะครีมข้าวโพดนะครับ ฝอยทอง ครีมคัสตาร์ดช็อกโกแลต พิซซ่าฮาวายเอียน พิซซ่าแฮมชีสแฮม ปูอัดสลัด โอ้นู่นอีก มีฮอทดอกชีสนมสดไข่โอ้โห อลังการมากเวอร์วังมากร้านนี้ เดี๋ยวนะ4 8 12 10 16ไส้นะโดยประมาณนะ มีเพิ่มจะเพิ่มอีกไหม
มันมีอยู่แต่ว่ามันไม่มีที่วางครับ
อ๋อมันไม่มีที่วาง
ใช่มันมีอีกหลายไส้
อ๋อยังมีอีกหลายไส้นะแต่ไม่มีที่วาง อ๋อนี่ยังมีอีก
ไข่เค็มงาดำลูกเกด
มี
อันนี้ทุเรียนมันม่วง
ทุเรียนมันม่วงด้วย อันนี้
<laughs> แต่ว่า
ไม่มีที่วางเต็ม
ก็คือเอาแค่นี้ก่อนที่ไม่มีนะ
นะที่ไม่พอที่ไม่พอนี่ขนาดแค่นี้ยัง โชว์ไม่ทันเลยเนี่ย ขายดีจนแบบถ้าไม่มีโชว์เลย นะ
ครับผม อะไร ครีม บัตรเล็กได้ครับ เลือกได้ของได้นะครับลูกค้า ได้อะไรดีครับเลือกได้ครับ ชีสมีหยอดป่ะ ยังไม่หยอดเลย ใช่ครับ บัตรเล็กได้ครับ
โอ้ยร้านนี้ได้เล่นเลย
ได้คร
อันนี้เป็น ไข่
ไหม ลองไหม ไม่ก็รู้จะเอาไส้อะไรดีพี่เลือกเลย ไปลองดู อะไรนะครับ อันนี้สังขยา สังขยาเอาเอี้ยนลองด้วย ได้ครับเอาเอี้ยนมีสับปะรดชีส
ไม่เป็นไรมีแต่ลูกค้าประจำมาถึงก็หยิบแล้วก็โอนตังค์ไม่ก็วางเลย เขาเรียกว่าขายตัวเอง เอาลงมาเลยนะ วางอะไรวะ
นี่อันนี้เป็นอะไรนะเป็น
แฮมชีส
แฮมชีสนะครับนี่โอ้โหใส่ชีสอย่างนี้เลย โอ้โห แล้วอันนี้เ
เป็นชีสเฉย
ป็นชีสเฉยๆนะครับ
ๆชีสอย่างเดียว
ชีสอย่างเดียว อ๋อนี่คือ รอบสองนี่คือเป็นฝาครอบมันครอบอีกทีหนึ่งนะ
จะเป็นลายเดียวกัน
แต่อาจจะเป็นลายเดียวกัน อ๋อนี่ลายไม่เหมือนกันนะแต่ละฝานะครับ
ใช่คนละลาย มีฮาวายเอียนมาหนังบน แฮมชีสอย่างเดียวเหรอ เรื่องฮาวายเอียนด้วยเนี่ยฮาวายเอียนหมด ปั่นเล็กได้ครับ
อยากถ่าย
ครับเดี๋ยวแป๊บนึงนะลูกค้ารออีกอันเดียวเพราะว่าชุดแรกมันไอ้นี่ไงชุดแรกมันเอาไปเนี่ยผมใส่ไว้ก่อนเหลืออีกอัน แป๊บนึงนะ กำลังจะแคะแล้ว
สวยอยู่นะ
แป๊บนะพี่ ปั่นลึกได้ครับ ปั่นเลือกได้ครับ
โอเคครับก็สำหรับคลิปนี้นะครับก็ ขอบคุณสำหรับการรับชมแล้วก็ติดตามนะยังไงฝากกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้ puklak channel ด้วยนะครับ puklak channel ก็จะหาของอร่อยอร่อยนะแปลกๆใหม่ๆนะครับมาให้ทุกท่านได้รับชมรับชิมกันเป็นประจำเลยนะครับสำหรับคลิปนี้ขอบคุณนะครับขอบคุณนะครับ
เดี๋ยวเอาขนมไปด้วย
อ๋อได้ครับ
สังขยา
ได้ครับได้ครับขอบคุณครับสวัสดีครับ
พี่